ถ้ำเซินด่อง ถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เวียดนาม Son Dong Cave หรือถ้ำเซินด่อง แปลว่า ถ้ำแม่น้ำภูเขา เป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ฟองหยาแกบาง อำเภอโบจัก จังหวัดกวางบิน ทางภาคกลางตอนบนของประเทศเวียดนาม ว่ากันว่าเป็นถ้ำที่โหดที่สุด การเดินทางนั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆ กว่าจะเข้าไปถึงตัวถ้ำ และคนที่ไปจะต้องชอบ อดทน และมีความบ้าพอสมควร ถ้ำเซินด่องถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยชายท้องถิ่นชื่อว่า โหกาน ซึ่งเขาเข้าไปหลบฝน และพบว่ามีเมฆลอยอยู่ในถ้ำ มีป่าและแม่น้ำไหลผ่าน แต่ในช่วงนั้นยังไม่ได้รับความนิยมมากนัก จนต่อมาในปี สองพันเก้า ถ้ำเซินด่องได้ถูกค้นพบอีกครั้งโดยกลุ่มนักสำรวจ นักเดินถ้ำชาวอังกฤษ นำทีมโดย ฮาวาร์ด ลิมเบิร์ก เขาค้นพบว่าถ้ำแห่งนี้มีพื้นที่กว่า เก้า ตารางกิโลเมตร กว้างประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร อีกทั้งยังมีแม่น้ำใต้ดินขนาดใหญ่ และมีป่าดงดิบ ระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆ ซ่อนอยู่ภายใน เขาคาดการณ์ว่าถ้ำเซินด่องแห่งนี้เกิดขึ้นมากว่า สองถึงห้า ล้านปีก่อน จากการถูกสายน้ำกัดกร่อนเป็นเวลานาน จนหินปูนทลายตัวลง กลายเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ และถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย ถ้ำเซินด่อง เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมื่อปี สองพันสิบสาม และจำกัดคนเข้าชมเพียง ห้าร้อย คนต่อปี ปีแรกให้คนเข้าได้เพียง สิบแปด คน ปีถัดมาเพิ่มเป็น สองร้อยสี่สิบ คน เหตุผลเนื่องมาจากเขาอยากรักษาถ้ำเอาไว้ เพราะมันบอบบางมาก ถ้าใครอยากชมความสวยงามของถ้ำนี้ คงต้องจองข้ามปีกันเลยทีเดียว และค่าใช้จ่ายก็ราคาไม่เบาเช่นกัน ส่วนช่วงเวลาแนะนำให้มาเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมจะดีที่สุด การปีนเข้าถ้ำนั้นทั่วไปจะมีความยากง่ายถึง หก ระดับ ซึ่งถ้ำเซินด่องอยู่ในเลเวลที่ หก ถือว่ายากสุดๆ เมื่อเข้าไปในถ้ำแล้ว นอกจากจะได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการ ธรรมชาติที่สวยงามของตัวถ้ำ อีกทั้งความอัศจรรย์ของเมฆที่ลอยอยู่ในถ้ำ ซึ่งพบเห็นได้ยากมากๆ ขาลุยขาโหด แนว adventure มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังจริงๆ